โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยในราคาที่ดีที่สุดแห่งปีกับ Benz NK Mega Sale 2025 พร้อมส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้กันเลยนะครับ สนใจรถคันไหนนะครับ สามารถเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ www.benznk.com นะครับ มีรถสวยๆ กว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกอย่างจุใจเลยทีเดียว ช่วงกลางปีแบบนี้นะครับ ราคารถดีมากๆนะครับ และสัปดาห์นี้มีรถสวยๆ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมหลากหลายคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ EP ที่ 246 นะครับ มีรถสวยๆ 8 คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียว เริ่มต้นที่สุดหล่อคันแรกคันนี้กันเลยครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสีสวยทั้งภายนอก และก็ภายในสภาพสวยงามเป็นรุ่น flagship เรือธงของค่ายด้วยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 นะครับ BMW 730 LD M Sport นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Berlina Grey นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลแบบ 100%เลยทีเดียวเป็นตัวท็อปชุดแต่ง M Sport รอบคัน ตัวรถเองนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ 3.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 265 แรงม้านะครับตัวชุดแต่งเนี่ยเป็น Body Part M Sport รอบคันนะครับ ไฟหน้า BMW Laser Light นะครับรุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ M Double Spoke ด้วยนะครับท่านผู้ชมกว้างยาวใหญ่นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ตัวชุดตกแต่งต่างๆเนี่ยครบครันเลยทีเดียวภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับมีเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับได้เครื่องเสียง High End อย่างตัว Harman Kardon นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่เลยทีเดียวนะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับเป็นตัวระบบสัมผัสที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับตามแบบฉบับรถซีรีส์ 7 แบบนี้นะครับสวยงามหรูหราครบครันนะครับคอนโซลกลางนะครับมีช่องนะครับใส่ตัวแท็บเล็ตหรือว่าตัวรีโมทนะครับควบคุมระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าซีรีส์ 7 คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2021 นะครับวิ่งมา 40,000 กับ 3,000 กิโลนะครับมาพร้อม warranty BSI BRI ถึงปี 2026 เลยทีเดียวนะครับราคาปกติอยู่ที่ 3,290,000 บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นครับ ใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม SUV ไซส์เริ่มต้นนะครับ ปีใหม่วิ่งน้อย ออปชั่นแบบล้น ๆ เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz GLA 200 AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White เป็นตัวท็อป AMG ด้วยนะครับ เน้นประหยัดพลังงานเลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 1,500 ซีซีนะครับกับ 263 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันนะครับ มองจากทางด้านข้างนะครับ จะยกสูงเล็กน้อยนะครับ ในตระกูล SUV แบบนี้แต่ว่าขับขี่เนี่ยคล่องแคล่วเลยทีเดียวมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package นะครับ ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ทรง Artico นะครับ มาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เป็นตัว Touch Screen MBUX นะครับ พร้อมการเชื่อมต่อระบบ MMC Bluetooth USB นะครับ ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้เนี่ยหลากหลายสีเลยทีเดียว และคันนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ มีตัว Blind Spot ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะครับ ถือว่าออปชั่นเต็มสุดของ GLA 200 AMG โฉมนี้เลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายสำหรับ GLA คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กับ 2,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน 11 ปี 2025 นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่1ล้าน6แสนกับ 90,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง1ล้าน4แสน90,000 บาทเท่านั้นครับขยับไซส์ up class ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมเน้นลุยๆ เน้นทนทนต้องรุ่นนี้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz GLC 250D AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4 สูบ 2.2 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับจับคู่กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC Full Time นะครับและยังได้ระบบเกียร์ที่เป็นตัว 9 สปีดด้วยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part AMG รอบคันหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง 360 องศา พวงมาลัยท้ายตัดนะครับในรูปแบบสปอร์ต 3 ก้านพร้อมปุ่ม Multi Function และ Paddle Shift Gear นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ MB20 นะครับรองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio นะครับไฟ Ambient Light นะครับ USB Bluetooth ครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับโฉมสุดท้ายนะครับของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในตระกูล GLC 250 ด้วยนะครับคันนี้รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 50,000 กับ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับราคาพิเศษเหลือเพียง1,600,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับวิ่งน้อยๆ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมหาไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 Mercedes-Benz GLC 250D Off-Road นะครับมาพร้อมสีดำ Obsidian Black กับขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4 สูบ 2.2 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า ได้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC แบบ Full Time ด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นตัว Off-Road นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงรถขนาดของตัวรถเนี่ยเหมือนกับตัวท็อปเดะเลยนะครับกว้างใหญ่นั่งสบายนะครับไฟท้าย LED สุดสวยนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้แบบจัดเต็มมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ยนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ trim ชุดแต่งเนี่ยจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้า มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction 3 ก้าน พร้อมตัว Paddle Shift Gear นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางระบบ MB20 นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media Bluetooth USB ไฟ Ambient Light ก็สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยทีเดียวสำหรับเจ้า GLC Off-Road คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 30,000 กับ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ W206 นะครับ คันนี้เป็นรุ่นล่าสุดใหม่สุดในตระกูล C-Class เลยทีเดียวนะครับ แต่สเปครถคันนี้นะครับท่านผู้ชมกลายเป็น Limited Edition ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz C220d AMG Dynamic นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White โฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันนะครับ ใช้รหัสตัวถังว่า W206 นะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ OM 654 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 200 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า LED High Performance และสิ่งพิเศษที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัวล้อแม็ก AMG 19 นิ้วลายนี้นะครับ มีแค่ตัว AMG Dynamic รุ่นนี้ปี 22 เท่านั้นนะครับ รูปทรงรถเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถซีดานไซส์กลางนะครับ ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับ มีระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย LED รุ่นใหม่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ครับ เข้ามาภายในนะครับ สวยงามหรูหราพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System มาพร้อมกับกล้องถอยหลังพวงมาลัย Multi Function รุ่นตัวท็อปนะครับ เป็นพวงมาลัยแมงปอนะครับ3ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยรุ่นใหม่นะครับเป็นขนาดใหญ่อยู่ตรงคอนโซลกลางเลยนะครับเป็นระบบสัมผัสระบบ MBUX นะครับพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเรียบร้อยแล้วนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Navigation Radio Media Bluetooth USB นะครับรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อระบบ MMC กับสมาร์ทโฟนได้ด้วย ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับและยังมีสแกนนิ้วมือนะครับสำหรับผู้ใช้งานของรถรุ่นนี้ด้วยสำหรับเจ้า C-Class คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ 40,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน 8 ปี 2025 นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,390,000 บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้นครับไปอยู่ที่ไหนมานะครับสภาพสวยแบบนี้วิ่งน้อยแบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับราคานะครับไม่ถึง 800,000 บาทคุ้มสุดคุ้มไปเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 นะครับ Mercedes-Benz C350e Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver เป็นรถมือเดียวนะครับท่านผู้ชมวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นสภาพเนี่ยสวยกริบเลยทีเดียว ระบบผสมผสานนะครับระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวระบบไฟฟ้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ 30 กิโลนะครับใน part เครื่องยนต์เองเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตรให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับ ตัวชุดแต่งเองนะครับจะเป็นตัวเอวังกาสุดสปอร์ตรอบคันไฟหน้า LED High Performance นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยก็จะเป็นรถซีดาน 4 ประตูไซส์กำลังดีเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับไฟท้าย LED ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับใส่ของเก็บสัมภาระเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัย 3 ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลกลาง MB 20นะครับมาพร้อมโหมดเลือกขุมกำลังให้ถึง 4 โหมดนะครับเรื่องโหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยก็มีหลากหลายเช่นกันนะครับมีม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็มีม่านข้างไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนด้วยนะครับสภาพเนี่ยสวยงามกริบเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กับ 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 759,000 บาทเท่านั้นครับ E-Class เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นประหยัดน้ำมันกับราคาล้านกลางๆนะครับไม่จัดไปไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz E220D Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black คันนี้เป็นเครื่องยนต์ OM654 นะครับ4สูบ 2.0 ลิตรดีเซลนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับคันนี้เป็นรุ่นตัว Exclusive นะครับกระจังหน้าสุดสวยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ Double Spoke นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยก็จะเป็นรถซีดานทรงใหญ่กว้างนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับไฟท้าย LED รุ่นใหม่นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มสวยงามคลาสสิกมากๆและ trim ลายไม้เองก็เป็นสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีไฟ ambient light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ 64 สีต้องบอกเลยนะครับว่า interior ภายในคันนี้สวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องรอบคัน 360 องศามาให้ด้วยนะครับพวงมาลัย 3 ก้าน Multi Function นะครับหน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเป็นแบบ Wide Screen Cockpit ขนาดใหญ่เลยทีเดียว และยังสามารถนะครับปรับแอร์นะครับแยกได้ 3 โซนนะครับมี Luxury Climate Control นะครับด้านหน้าเนี่ยแยกซ้ายขวานะครับส่วนด้านหลังเนี่ยแยกเป็นอิสระเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยทีเดียวเพราะว่ามาพร้อม Sun Protection Package นะครับคันนี้สวยงามกับราคาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2017 นะครับวิ่งมา 70,000 กิโลราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 1,300,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับตลาดรถ MPV VIP 7 ที่นั่งตอนนี้เนี่ยราคาดีมากๆเลยนะครับได้ตัวท็อปแบบนี้นะครับกับราคา 2 ล้านต้นๆเนี่ยรับคันนี้ไปเลยครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 8 นะครับ Toyota Alphard SC 2.5 นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำรุ่นนี้ถือว่ายอดนิยมมากๆนะครับเป็นตัว Alphard ใช้รหัสว่าตัว SC นะครับมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 1,500 ซีซีนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับชุดแต่งตัวท็อปรอบคันเลยทีเดียวและเป็นโครเมียมขนาดใหญ่ด้านหน้าเลยนะครับกับไฟหน้า 2 ดวงแบบเต็มๆเลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับท่านผู้ชมรูปทรงเนี่ยกว้างใหญ่นั่งสบายนะครับไฟท้าย LED นะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้จัดเต็มมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในนะครับท่านผู้ชมเป็นที่นั่ง 3 แถว 7 ที่นั่งสวยๆหรูๆนั่งแบบสบายเลยทีเดียวในตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังสีดำทั้งใบนะครับมาพร้อมกับรุ่นนี้พวงมาลัย multifunction เนี่ยใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับหน้าจอคอนโซลกลางติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวระบบ touch screen นะครับปรับแอร์แยกได้นะครับด้านหน้าด้านหลังครบครันเลยทีเดียวส่วนที่นั่งแถวที่ 2 และก็แถวที่3เนี่ยตัวท็อปแบบนี้นะครับเป็น Mickey Mouse seat นะครับท่านผู้ชมนั่งสบายเลยทีเดียวสามารถปรับเอนนอนได้นะครับมีตัวพับน่องได้นะครับและก็มีหน้าจอแยกจากทางด้านหน้ามาครับสามารถเปิดปิดได้ สามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ ambient light ได้นะครับมีหลังคาแก้ว twin moonroof นะครับสวยงามเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย 3 คนเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆเลยทีเดียวแต่ถ้าไม่นั่งนะครับสามารถพับเก็บเบาะนะครับเพิ่มช่องเก็บสัมภาระนะครับให้กว้างใหญ่จัดเต็มได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Alphard คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 60,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,490,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับปิดท้ายสัปดาห์แบบนี้นะครับเหลือเพียง 2,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับท่านผู้ชมชอบคันไหนแบบไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับและที่ Benz NK ของเรานะครับมีรถสวยๆกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 246 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกัน EP หน้านะครับว่าจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ